หนึ่งเริ่ม
มาแล้วมาแล้ว
เรื่องราวของวรรณคดีไทย มาแล้วครับตอนนี้ หนุมานชาญสมรนะครับ การอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับ มีนางยักษ์มาด้วยนะครับ พระอภัยมณีนะครับนางยักษ์นะครับตอนนี้ กำลังจะอกแตกตายนะครับตอนนี้โอ้นะครับง้อป่ามาแล้วครับสาวไก่ รจนานะครับกับง้อป่า
ตอนนี้พี่เงาะก็คงจะเป็นวัตถุของขลังไปแล้วฮะ
ครับตอนนี้โอ้โห
รจนากำลังจะหาคู่หรือเปล่า
นะครับ เสียงทายแล้วครับตอนนี้
โอ้โห ลีลาหลอกสาว สามเรื่องผ่านไปรามเกียรติ์พระอภัยมณี
ครับผมแล้วก็พระเงาะป่านั่นเองสังทองนะครับสังทอง
เอ่อ
ถ้าชื่อจริงๆก็คือสังทอง
ครับ
นะครับ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพระราชนิพนธ์
โอ้โห โอ้โห ใจไอ้นะครับนี่คือ ที่จะพูดเท่านั้นนะครับตอนนี้
อ้าว
เออพลังพลามาแล้วตอนนี้
ถูกขาย
กินนารีมาแล้วกินนารี กินนารีกินนารานะครับโอ้โหพระสุทนมโนรานะครับด้านหลังเรื่องนี้
ครับ
โอ้โหนะครับ
ถ้ากินแล้วนอนเป็นอาจารย์พิมพ์นะฮะ
อ้าวนะครับพระสุทนมาแล้วครับโอ้โหนะครับ
ในท้องเรื่องมีอยู่ว่ากินอะไรลงเล่นน้ำ
อ้าวพระสุทนนะครับจะมีคนไป นะครับจับนะครับ กินนารีมานะครับ
ปกตินะครับพระสุทนนี้จะใช้หอกนะฮะหรือว่าลูกศรยิงก็ได้แทงก็ได้นะยุคใหม่นี้เป็นอะไรเอ่ย
ใช่แล้ว อ่า พระเข้ามาเลยครับ
โอ้โหบ้านนอกมากเลยฮะ
เออ เออจับแล้วตอนนี้ เอาแก้วน้ำหมามาอีกแล้วตัวเอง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 
มันหลายเรื่องจริงๆ
เขาบอกแล้ววรรณคดีไทย
โอ้ไม่หลายเรื่องจริงๆนะ
อ่า อ่าท่านแก้วน้ำหมานี้เพราะอะไรนะที่ที่เล่นว่า
นะ
เออ นะครับ
พาวัดไหนไม่รู้
เออนะครับ
จินตนาการเองนะครับดูเองชมเองนะ
มีการเล่นว่าวนะครับแล้วว่าวไปตกที่บ้านใครคนนั้นจะมาเป็นภรรยา ว่าวก็เลยไปตกที่บ้านนะครับ นางแก้วน้ำหมานั่นเองนะครับ
อ่าในของจริงดูบนดู
เอ้ายุทธหัตถีแล้วครับตอนนี้เอ้า เอาเลยครับตอนนี้
ฟันดาบครับฟันดาบ ฟันฟันดาบภาษาเกว่าเจอกันแล้ว
ด้านหน้าเล่นแก้วน้ำหมาด้านหลังฟันดาบ
ดูเองนะครับชอบไหม
เอาผู้เล่นน้องกับองค์นเรศวรนะครับตอนนี้
ดาบดู ให้ตายเป็นข้างหนึ่ง ตอนลงจากคอช้างค่อยๆลงนะโดนพลาดพลาด
เหลือมีตัวอะไรต่อครับตอนนี้ ยกมาหมดแล้วครับตอนนี้เอ้า ยุทธหัตถี การชนช้างนะครับเย็นนี้ ช้างรุ่นใหม่ขวดสีเขียวก็โอเคดีนะครับเย็นนี้
ตามสเต็ปเลยนะครับป้ายใหญ่ๆวรรณคดีไทยท่านได้ชมแล้วที่กองเชียร์มีธงชาติสี แดงขาวน้ำเงินโอ้โหยิ่งใหญ่สวยงาม
จบลงไปเรียบร้อยแล้วสุดยอดจริงๆเวลาทั้งหมดเลยครับ